ก่อนกันนะกูโหลดหมดไปหาซื้อก่อน
จะเอามาใช้ละ
ใช้ไปเลยใช้ไปเลยค่อย
ฮัลโหลครับสีแดงนี่เป็นพวก เอ็ม เค หรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็นนั่นเป็นพวกหัวไม่ใช่
ตี
เป็นใช้สีเหมือนกันไง
ผมไม่ใช่ครับแค่
ไหวไหวไหวพี่ไหว
นี่ผมกระทืบอยู่
โจอยู่ตรงอยู่เสาไหนโจ
ทั้งสองฝ่ายพร้อมคุยหรือยังครับ
เสาสี่ก็ได้เดี๋ยววิ่งไป
เฮ้ยไอ้ดอกปะ
เยี่ยม
ฝั่งโอเคพร้อมไหมครับ
เยี่ยม
จบยังวะ
ยังพี่ยังยังยังไม่ได้
ยังไม่ได้ประกาศจบทางการเลย
สักครู่ครับ
พี่บ๊อบเดี๋ยววันนี้ต่อเลยเหรอพี่
ถึงแล้วถึงแล้ว
จะป๊อปอะไรคุยคุยได้ได้เลยครับ
อย่าเลย
โอเค ทั้งสองฝ่ายมีอะไร
เจบ๊อบพูดดีๆพูดดีๆบ๊อบพูดดีๆเราเป็นเพื่อนกันไหม
กันไหมครับ ฝั่ง LK มีไหมครับ
สตรีกับทีมเล็กว่าไหนวะ
มีไม่มีครับ
เร็วๆนี้ครับพี่รอคนดีเลยครบอะ
สรุปไม่มีแล้วครับ
เชี่ยแม่งเดือดจริงวันนี้
ได้มัน
ไม่มีครับสภาไม่มีครับไม่มีครับ
ไอเนี่ยมึงขับอะไร
รออะไรน้องก็ต้องรอดูสภาพก่อนนะ
โอนเงินสินสงครามให้ฝั่ง LK เลยครับ
โอเครอรอเลยน้อง
อะไรเนี่ยพี่
ต่อเลยครับ
หนึ่งศูนย์สามหกเดี๋ยวขอมาคอเองแหละเบียร์
อืม ประตูว่างประตูบ้านว่างเนาะ
หมดแล้วครับ พอดีเองรอเข้าเลยเหรอเอาเอาได้เลย
มามามา
หัว
โอเคครับ
มามามานี่
เดี๋ยวตัวแทนฝั่งละหนึ่งคนรับของ support นะคะ
เลขสองศูนย์หก
เดี๋ยวบอกพี่เหนียวให้ ฮัลโหลพี่เหนียวพี่เหนียว พี่เหนียวพี่เหนียว
เออเออเออ
สีแดงเหมือนกันด้วยพี่บ๊อบว่าไงล่ะ
มามาทักทายหน่อย
คนละสายเลือดมันคนละสายเลือด
พวกกันเหรอไอสัตว์ดิวรับฟีฟ่าหรืออะไร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เออมาเรียกมาเรียก
บางบอลเพื่อน
ได้
คือมาปีนไปน้อง
มา
เจียวหวานแล้วนี่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทักทายเพื่อนทักทายเพื่อน
เพื่อนกันเหรอมาเพื่อนกันเหรอ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่เป็นไรผมว่าเคยเห็นเคยเห็นพวกเราบันหอนป่ะอันนั้นเนี่ย
อืม
มันยิ่งกว่า เอ็ม เค นะระวังนะ
ไม่ถ้ากูรู้ว่ามึงจะทำอ่ะกูก็ตัดไปตั้งแต่ต้นลมเลยไม่
อย่าเลยกว่าเพื่อนให้กูไปตีกับทีมเอ็กเนี่ยแค่นี้กูก็จะตายแล้วแค่นี้
ตีกันวันไหน
น่าจะเนี่ยรอคนคนพร้อมก่อนอีกสามสี่วันนี่แหละมันติด delay เฉย
ก่อนก่อนจะตีกูขอให้มึงเคลียร์เรื่องนี้หน่อยนะคือบอสพี่บอสบอสไม่โอเคจริง
ดีกว่าเพื่อน
ๆไม่โอเคอะไรอ่ะ
เนี่ยไปไอ้ดอกดีกว่า
ถามดิเล่นกับ เอ็ม เค อ่ะเฮียตีไม่มาสักวันเลยอ่ะ
โอ้ยกิจกรรมฟีฟ่าใหม่เข้ามามันก็เปิดการ์ดดิรอซอสเหรอ
ฮัลโหลไปไอ้ดอกไดมอนด์ดิ
ไม่รู้อะไร
เคลดีเคลดี
ไม่เข้ามา
หลังหลัง airdrop นะ
วันนี้เกก็ไม่มา
ไม่มาตอนนี้นั่งเล่นอยู่ที่ฟีฟ่านี่ลองให้บ๊อบไปส่องเลยนะนั่ง
เคลดีเหมือนพร้อมเลยนะครับพี่ชักพี่ชักลองว่า
ปล่อยน้องๆตายอ่ะโคตรโคตรเลียวอ่ะปล่อยน้องๆต้องมารับโดนด่าโดนอะไร เล่นฟีฟ่าเป็นอย่างนั้นนะ
พี่เลยป่ะ
เลียวอ่ะ
ไม่นะจริงไหมที่มึงบอกว่าให้กูเอาเงินเขาอะไปให้พวก
คุยจบสภาไปแล้ว
น้องๆในแก๊งเขาเลยอะที่รันรันอะใช่ป่ะ
ใช่
แต่กูถามแล้วน้องๆมันไม่เอากูเอานะ
งั้นเอาเลยเดี๋ยวเพื่อนรออะไรอมเลยอมตัวอ้วนแต่ลืมไปว่าอ้วนอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกดอกกันนะเพื่อนเดี๋ยวเจอ
เอามาเอามาเอามา
เอามาเอามาพี่โดนนะเอามาพี่โดนนะ
ไป
อ้าวเพื่อนอ้าว